ทำไมต้องยิงกูวะ เอ๊ะเซกฮิวมีเอ๊ะฮิวมี เอ๊ะเซกฮิวมีเซก Yeah fuck you
อยู่แล้ว
อ่า เอ๊ะเซก revive me please เซก revive me ฮัลโหลเซก revive me เซก revive me please เซกฮัลโหล กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ NUNG P ครับผมวันนี้เรามีสปอนเซอร์แล้วไม่บังสปอนเซอร์
เอ้ยเอ้ยทำไม
เอ๊ะสปอนเซอร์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 เข้าต้องขอบคุณน้องเจนะซื้อ skin ใหม่ให้ใช่ป่ะเอาเขาเรียก
ไอ้เหี้ยสปอนเซอร์สปอนเซอร์ภายในครอบครัวที่ไหวสัตว์
โอ้ยสปอนเซอร์นี่นี่ซื้อแล้วนี่นี่ซื้อแล้วเขาเรียกชื่อ skin ว่าอะไรนะอะไรนะอีโวลีเหรอใช่ป่ะอ่านว่าไงวะ
อ๋อไอ้ skin ใหม่
เอออีโวริดีมอะไรสักอย่างหนึ่งช่างแม่งเถอะ
เออ skin skin ชายแท้
ความฝัน
skin ชายแท้
ไม่ชื่อชื่อแปลไทยว่า skin ความฝันของของชายน้อย
เอ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้
ไม่
เอ้
ย
ไม่ไม่มั่ว
ยไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงดูดูดูวันนี้มีสปอนเซอร์เป็นทางการขอบคุณน้องเจนมากครับขอบคุณครับ
พี่ ขอถาม
ป้า
แล้วถ้าเจนอยากได้คืนอ่ะ
สนับสนุน
สนับสนุน
นั่นน่ะเห็นไหม
ทิ้งปืนมาก่อนเจน
ไหน
ทิ้งปืนมาก่อน
ทิ้งแล้วไงเจนทิ้งไปแล้ว
เออมันจะมีคนเบ็ดอยู่หนึ่งคนนะไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่มีเฮ้ยผมแค่เลือกปืนเนี่ย
นั่นไง ลองกด วายดูดิเจนลองกด
เออ
วายดูดิ
เออ
เออ <laughs> ชอบชอบชอบ
มาแล้วล่ะ เส้นทางการ
อยากได้บ้างอ่ะ
นั่นมามาแล้วเนาะ
แล้ว
ดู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 ไอ้คุ้มจังเลยอ่ะ
เติมของเจนดีกว่า
เออได้ของเจดีกว่าใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ขึ้นมา
เฮ้ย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  skin ใหม่กูยิงไม่โดนเลยเพื่อน มามัน
เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัว
ระวังขวาเพื่อน
อ้าว
สวยเพื่อน
ตาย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 
โอ้โหถือ skin ไว้แอคสุดๆเลยไม่มีประโยชน์เลย อุ้ย skin มัน
Last player standing.
โอ้ยเย้ย
เปลี่ยนเป็นคาถาได้ด้วยเมื่อกี้ นะ
Spike down B.
เฮ้ยเฮ้ยสไปร์สไปร์มันติดอยู่เลย
แค่เอาไปไว้ก่อนนะ
แต่ถ้าเจน่าจะมีเยอะนะ
เฮ้ย มีเยอะของเจนมีเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยเอว่ะ
เยอะ
เอเอมีตัวเอ
จะไปเยอะ
เอ้ย
Dropping smokes.
ว้าว
เอามันแพนแล้ว
อื
Spike planted.
ม
ข้าวปืนฟรี
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวที่บางความตัวตัวนู้นหมดเลยเหี้ยกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
หนึ่งตัว เฮ้ยใคร
Hello.
นี่
Last player standing.
มาดิ มาดิ
โอ้ my god
ไอ้อยู่สองตัวขวา
เย้ revive me bro revive me
วาย
ก็พี
เออ
กดขายดิ กดขายดิ กดขาย
ไม่แล้วแล้วเขาเขามีเขาก็ซื้อ Vandal ก็ได้เนี่ยแล้วไปจับปืน
อ่ะแล้วพี่เบลสติกเกอร์นี้มาได้ยังไง
ก็บอกว่าครบชุดไงฮัลโหลเธอ support ครบชุดไง
อ่ะแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ
กดวายดิดิ
น่ารักอ่ะโอเคเจนเจนจะเติมของเจน
ด้วยทางของ ด้วยทางของพี
พี
เฮ้ยกระทาตีหัว
อ้าวอย่างนี้ก็ โอ้เย่
Spike down B.
Hello.
ไอ้ยาโดนดิไอ้เหี้ย
ฮิวให้น้องหน่อยรีไวมี รีไวมี เอา
เอาเอาดิ บังเออ
One enemy remaining.
เอ้ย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 ขาวเอ้ยบอดกับขาวเอ้
เฮ้ย
ย
กระโดด
ไอพี่ตามกูมาตามกูมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมีมีขวาขวาขวาเจอเลยนี่นี่สองตัวสองตัว
กระโดด
โอ้โหแล้วแวนดอลมาชัด แฟดได้ปะแฟดได้ปะ
มันมาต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 ัน
แฟดได้ปะแฟดได้ปะแฟดได้ปะ
ไปได้ไปได้ไปได้สามตัวมึงถอยอ่ะมึงถอยมึงถอย
Spike down mid.
เอ้ยเอ้ย
สวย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 
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวสโมอ่ะเอ้ยเหี้ยกูวีซีเป็นสอง
เออ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ว้าว อ่ะ
เอา น้อง
Thank you.
แวนโดยิงใครไม่ค่อยโดนคือถ้าถ้าถ้ามันมีแพนทอมนะจะจะรักมันมากเลย
อืมว้าว ชอบตอนเล็งมากหน้าตาแม่งบึ้งดีอ่ะอืม
เอ้ยเอนะเอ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 
หน้าตาแม่ง
เอ
โอ้ โอ้ โอ้แตก
ควยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยสวยน้อง
Spike planted.
เฮ้ยเกือบแตกอุ้ยดีเจมายิงทัน
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอ้ยขาวจั๊ว
One enemy remaining.
บินไปเลย
สวย
Reloading.
ไม่เจนขอให้น้องกู้
ขอบคุณครับ
อ้าว เอาเจนอยากให้น้อง
Wingman's defusing.
ไอเด็กเหี้ย เขกบาลแม่งเลย
ไอพี่ไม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 ่ใช่
Wingman, come on, let's hear it.
กูเด็กเฮียพี่
มันกระโดดพี่มันกระโดดน่า
อ้าวหายไปไหนอะเจนเอาเปล่า ฮัลโหลเอาเปล่า
หึ คือเจรู้สึกว่ามันน่ารักก็จริงแต่เจนอะยิง Vandal ไม่ได้เลย
<laughs> มีคนเบ็ด
เอ้า เอ้า ไม่
ไอ้เหี้ยมีคนขโมยปืน
ไม่เป็นไร เลว
เอ้ยอยู่นี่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 นี่เอาหมดเลยหมดเลย
โอ้ย
โหปืนมันแรงจัง
นะว่า
ไม่มีใครระวังในเอเลย
One enemy remaining.
บินไปเลย ไอ้แม็กแม็กตื่นน้องตื่นเนี่ย
Round before the switch.
แต่พวกมึงต้องเจอมาตรการขั้นเด็ดขาด
น่ะ แล้วทำไมพี่ พี่ไม่เติมให้เจนบ้างอ่ะนี่อันนี้คือถามกลางคลิปเลยนะ
เอา ก็
เออ
ที่แรกเจนบอกเจนซื้อให้
ก็คือก็คือจะมีคนดูเยอะมากเลยอ่ะ ก็คือ
เลยเติมเลยได้เลยเลยนะพี่
<laughs>
ใช่ก็คือก็หลายๆคนก็คือจะเป็นพยานก็คือต่อหน้าสาธารณชนน่ะ
เออ
โอ้โห คือทุกวันนี้ก็คือแบบ
คือทำไมหรอ ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยเราแค่อยากรู้ว่าทำไมหรอ
เอ๊ะ กูกูว่า กูว่าสปอนเซอร์กูเข้าใจอะไรผิดเปล่าวะ
เขาไม่ใช่สปอนเซอร์เขาเขาเขากงสุลศุลกากร
<laughs> กูว่าสปอนเซอร์กูน่าจะเขา
อืม
สปอนเซอร์หรือกรมศุลกากรไอ้เหี้ยแบบ กรมสรรพากรไหมไอ้เหี้ย
กั้นใจตายดีกว่า
แล้วใครมันไปเงียบ
ตายไม่รัก
ไม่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 ลุกขึ้นมาเล่นใหม่
<laughs>
เอ้ยสไปค์ตก
Spike down B.
เอ้า รีวายมีรีวายมีคิโตะ
ได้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 แม็กแม็กตื่น
อืม
ตื่นตื่นแล้วน้องตื่นแล้ว อืมตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ไอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วรีวายรีวาย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูให้พี่ดูให้น้องเอ้ยอยู่ตรงนี้สองตัวสามตัวสามตัวสามตัวครบน้องสามตัวครบ
รีวาย ครบไปยัง
ครบเลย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 อยู่ตรงนี้
แล้วแม่เดินบนทพี่อะไรพี่
มาละ
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
ตายห่า
งูห้าห้า
บินไปเลย
ระวังระวังอยู่ข้างในนะ
เฮ้ย ได้ตัวหนึ่งแม่งถือลูกซองรอเลยเหี้ย
ไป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 ติดตัว
มาแล้วมา
เจน่าอยู่ขวา
Hello.
ใครเขามัน
One enemy remaining.
แฟงไอ้แฟงไอ้แฟง
โอเคโอเคเฮ้ยมันเล่นสไนนะ
จะไปกลัวพี่ปืนกูอะไรประโยชน์
เฮ้ยมันอยู่นี่มันมานี่
แม็กตื่นแล้ว นี่มีการเดียนเป็นโยซาจงรีวายขึ้นมา นี่เน่
โดนตามเองนี่คือเหี้ยอะไรวะ
นี่นี่
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ไอ้ มันกำลังเห็นกูชม
บางบางไปเก็บปืนน้องนะ
แม็กตื่นเร็ว
ไปไหน
น้องตื่นเร็ว
อยู่เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยโดนติดแหละ
Enemy spotted.
ดีเลยเหี้ยมานั่งบอลบอลเลย
ได้ไปฟรี
พี่มันวาร์ปไปแล้ว
Dropping smoke.
จะดูจังวะ
Have one of these. Still inside.
มา
โอ้อยู่หมดเลยอยู่หมดเลย
เออตายหมดเลย
Down B.
โยรู้เจ็บลบเจ็ดสี่น้อง
I fake teleport.
ผมคิดว่าทีพีกลับเข้าไป
Time to jump.
เท่
นี่ดูตัวคัดฝั่งกูดูดูดูไว้แม็กนี่ตัวคัดกูดูดูนี่พี่ก็
ครับ ใช่ใช่พี่
เรียบร้อย
คัดดีเอ็น
อัดจบเลย
เฮ้ยอะไรตรงนั้นอ่ะเออเออหลังเข้าอ่ะ
เธอเรายิงโดน
เฮ้ย
เธอเราเก่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผลประกอบการไม่นะไม่นะผลประกอบการ
ไปเลยไปเลย
วางแบบไม่คิด
โอ้ my โอ้ my god
ผลประกอบการ
อยู่มิดสองตัว
อยู่มี
ว้ายว้าว
อยากได้สีเขียวอ่ะ
ดันซ้ายไปเลยดันซ้ายไปเลยดันซ้ายไปเลยไขแม่งเลยมีตัวหนึ่งมา
ไอ้เหี้ยสวยสวย แม่ง
เข้ามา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 
เข้าไปดิ
เฮ้ยตรงนี้ไม่สวย
โอ้พีมันมามิด
เรื่องเฮ้ย เล็งไว้
สวยน้องข้างข้างในข้างในข้างในอยู่ข้างใน
โอ้ยใครมันวน
ไอ้ตัวนี้ออฟนะล่าสุดอ่ะ
อยู่ข้างในซีทีดักซีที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 
เอ้า
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี่
เล่นไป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 
วอลไปวอลไป
ข้างในมี
มาละ
กูได้มึงกูเลย กูเลยกูได้มึงเด้งเข้าไปเลยเหี้ย
<laughs>
<laughs>
โอ้มันเป็นสูตรเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ยมันเป็นสูตรเหรอ
โคตรท้าทายเหี้ย
เธอเอาสูตรนี้มาจากไหนอ่ะ
ทำมาทำไมเหี้ย เหี้ยมาจากคือแบบไม่มีวันไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตาย คิดออกแล้วกูคิดออกเหมือนกันอะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ทำไมต้องยิงกูวะ
นี่แฟน
เอ๊ะเซ็กฮิวมี เอ๊ะฮิวมี เอ๊ะเซ็กฮิวมีเซ็ก Yeah fuck you
อยู่แล้ว
อ่า
คือตรงไหนโอ้โหผลประกอบการ
เอ้เซ็ก revive me please เซ็ก revive me ฮัลโหลเซ็ก revive me เซ็ก revive me please เซ็กฮัลโหล
<laughs> พี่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 เจสดูแฟนทีมดิมันร้องดังจังเลยอ่ะอุ้ย เสียงคนร้องเป็นงี้นี่เอง
เอ้เซ็ก revive me please วิธีการเล่น Stinger ไม่ยากเดินไถไปเลยไม่ต้องกลัวเดินไปเลย
ก็เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มอง
เจนไปไปเอไปเอเจน เจนไปเอ
ใจนี้มันสะดุดรัก
เรียบร้อยไปเล่นออฟด้วย
เอ้า
เอเซ็ก revive me เซ็ก
รีวายมี
ร้องได้กันเลย
ไม่ใช่เจ็ตเหรอเจ็ตรีวายมีเจ็ต
เฮ้ย
เข้า อ่าน
เฮ้ยเดินช้าเดินช้าเดินช้า
แปดแปด
ในไซส์ไม่มีค่ะ ข้างหลังเลยอะ
เอาเอาเอา
เอ้าแล้วปาดเขาโดนเฉย
นี่มันแปลอะไรกันแน่วะเนี่ย
เอ้าเจนมันหันไปปาดกูใส่หัวเขาเฉยเลย
โดนไม่ถูกตัวหัวหนึ่งนัดร้อยหกสิบจ้า
One enemy remaining.
เหี้ยมึงก็ตามจองล้างจองผ่านไปเรื่อยได้
เจนเก่งไหมเธอ
เราเจอกัน เจอกันที่บ
เธอเธอชมน้องก่อน
ี
แม่ตายไปแล้ว
ถ้าฟันนี่ครั้ง
เซ็ก revive me เซ็ก revive me
เดี๋ยวพี่ไปหาให้เดี๋ยวพี่ไปหาให้เดี๋ยวพี่ไปหาให้
ฮัลโหลเซ็ก revive me เซ็ก
ไม่ไปหาเราเหี้ยอะไรกันนะพี่
เซ็ก revive me เซ็ก revive me please เซ็ก
เศษรีวายมี
revive me เซ็ก
เศษ
revive me
เศษ
มาด้วยเดี๋ยวกูบอก
ไม่มีว่ะแฟงแฟงแฟง
ยังยังไม่มายังไม่มา
เศษรีวายกิกโก้พีซ
Yeah yeah เซ็ก revive เอ้ย
มันแฟงไว้น้องมันแฟงไว้
revive
มันอยู่ในโมกแล้วในสโมกแล้ว
เอาสแปมโดนเขาเฉยเลย
เอ้ย
Attackers win. We move forward.
เก่งมาก
อ้าวไอ้เหี้ยผมปิดบอยมอดไปแล้วผมปิดซับบอร์ดไปแล้วเอาว่าแล้วผมไม่ปิด
ดีมากกูไม่ต้องไปตัด ถือว่าใช้ได้
เป็นไงบ้าง
อ่า
กับ skin ใหม่
มันยิงโหดขึ้น
ฮะ
มันยิงโหดขึ้น
เอ้ยถือถือว่า
แค่สกินใหม่เลย
ฮะ
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมพี่เรื่องเป็ดปืน
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เป็นปืนกันไปทั่วเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดินไปโคตรเดียนเดินไปวืบหายไปเลยปืน เหมือนดูดเข้าไปในกระเป๋าโดเรมอนไอ้เหี้ย
ว่าเจเจว่าต้องเป็นนั่นแบบคู่มือคู่มือการเป็นคนดีของสังคมอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยหนังสือธรรมะเหรอวะไอ้เหี้ย
เออ
หรือ
ไม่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 พี่พี่พี่ฟังผมนะพวกผมมาเคยทำตัวเป็นคนดีแล้วแต่คนเขาไม่ชอบกัน
เออ
อ๋อ
ไม่หรืออาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะแบบถังขยะ
อ๋อเดี๋ยว
<laughs> โคตร
เออ
เอ้ยไม่แน่อาจจะเป็นแบบถุงดำก็ได้นะพี่แล้วมาใส่พวกเราไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาชอบผู้ชายแบบแบดบอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออใช่ใช่ผู้ชายแบดบอย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะผมก็วันนี้ผมบังแล้วก็น้องเจครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผม
ไม่ได้ต้องพูดชื่อสปอนเซอร์ก่อน
อ๋อต้องขอบคุณสปอนเซอร์ครับผมเจนแอนนี่นะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ